สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาวโลกทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องไปทำการถอดชุดเม็ดตุ้มโอเวอร์แมนพี่น้องตุ้มปลายแฮนด์นะครับนี่ตุ้มปลายแฮนด์ของรถหลายๆรุ่นนะครับซึ่งก็มีเทคนิคมีวิธีการถอดสองวิธีนะครับที่นำมาเสนอนำมาแนะนำพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่อยากจะทำการถอดรถของตัวเองนะครับโดยที่เรามีอุปกรณ์จำกัดนะครับวิธีการถอดลำดับแรกนะครับวิธีที่หนึ่งโลดเดอร์พี่น้องนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับถอดประกับตุ้มอ่าประกับแฮนด์ออกแบบนี้นะครับอ่าประกับสายคันเร่งครับพี่น้องนะครับหลังจากนั้นเราก็ถอดสายคันเร่งออกนะครับอันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งเด้อนะครับส่วนใครจะเลือกใช้สูตรที่สองที่สามที่สี่ก็แล้วแต่ก็แล้วกันนะครับก็นะครับหลายคนหลายสูตรหลายวิธีนะครับเมื่อเราขยับปลอกเร่งมาแบบนี้ได้เราก็จะเห็นรูสองรูบนล่างนะครับของปลายแฮนด์นะครับทุกท่านให้เราไปหาไขควงนะครับหาเหล็กเล็กๆนะครับมาจิ้มลงไปเพื่อทำการปลดสลักนะครับที่ล็อกชุดตุ้มปลายแฮนด์ไว้นะครับทุกท่านในกรณีที่เป็นข้างซ้ายนะครับในกรณีที่เป็นข้างซ้าย ให้เราใช้ไขควงนะครับไขควงจูนนะครับตัวเล็กๆจุ่มน้ำมันนะครับจุ่มน้ำมันแล้วแทงเข้าไปตามแฮนด์เลยนะครับแล้วก็คว้านนะครับคว้านหมุนรอบยางปลอกแฮนด์นั่นแหละนะครับทีนี้ปลอกแฮนด์ของเราก็จะหลุดนะครับพี่น้องเราก็สามารถถอดออกถอดเข้าเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้เช่นเดียวกันนะครับเอาล่ะในเคสนี้ผมเอาหกเหลี่ยมมาจิ้มแล้วนะครับผมจิ้มบนนะครับแล้วก็ไปจิ้มล่างนะครับอ่าจิ้มเข้าไปนะครับแล้วก็นะครับจิ้มเข้าไปให้ตัวล็อกมันพับลงไปนะครับกระแทกแบบนี้นิดนึงตัวล็อกพับลงไปผมก็ดึงออกเลยแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ก็คือชุดตุ้มปลายแฮนด์นะครับสำหรับใครที่อยากจะทำการ เปลี่ยนใส่ปลายแฮนด์แต่งนะครับตุ้มปลายแฮนด์แต่งก็นะครับนี่แหละสูตรที่หนึ่งนะครับนี่เวลาที่เราเคาะเราก็เคาะตรงนี้นะครับไอ้รูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับเคาะให้มันพับลงก็แล้วกันนะครับเราก็ดึงออกมาทั้งยวงแบบนี้เลยนะครับมันจะมีสลักอยู่บนล่างนะครับสองอัน นะครับใช้สูตรนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี จะชอบสูตรไหนจะใช้สูตรไหนก็แล้วแต่วิธีการประกอบก็อย่าลืมงัดเดือยล็อกขึ้นก่อนนะครับก่อนที่เราจะสวมเข้าไปนะครับพี่น้องอันนี้ก็ไม่หลุดแล้วนะครับแบบนี้จ้า นี่เลยนะครับเอาละนะครับทีนี้เราก็จะไปต่อกันที่สูตรที่สองเด้อ สูตรที่สองนะครับใครจะใช้คีมล็อกแบบนี้ก็ได้นะครับคีมล็อกจับเข้าไปนี่แบบนี้หรือว่าใครจะจับกับตัวตุ้มโดยตรงก็ได้แต่ว่ามันจะเป็นรอยให้ระวังเรื่องของการเป็นรอยเอาผ้าเอาอะไรรองก็ได้ นะครับรองไว้ก่อนนะครับอันนี้สูตรที่สองนะครับอ่าเดี๋ยวก็จะมี เอฟ ซี มาเม้นอีกแหละนะครับว่าทำไมไม่ใช้บล็อกลงบล็อกลมยิงบล็อกไฟฟ้ายิงออกอ่าอันนี้ท่านต้องเข้าใจนะผมทำคลิปเพื่อส่วนรวมบางท่าน นะครับอาจจะเป็นแค่เด็กๆนักเรียนเขาไม่มีเงินไปซื้อบล็อกลมบล็อกไฟฟ้าหรอกเขาอยากจะเปลี่ยนเองนะครับก็ต้องแนะนำเขาแบบนี้ส่วนร้านซ่อมนะครับที่มีบล็อกลมบล็อกไฟฟ้านะครับกรุณา อย่าเม้นเข้ามาเลยนะครับท่านต้องมีอุดมการณ์ที่ยาวไกลคิดกว้างๆไกลๆกันสักนิดนึงเผื่อคนอื่นที่เขาไม่มีบล็อกลมบล็อกไฟฟ้านะครับเอาละนะครับเทคนิคที่สองก็คือนะครับใช้ไขควงที่เป็นด้ามเหล็กเนี่ยกับค้อนกระแทกหมุนออกเลยนะครับถ้าไม่ออกนะครับ ผมก็ว่ามันออกอยู่ละเพราะว่า อ่าในเคสนี้นะครับผมทำงานมันทำงานด้วยเวลาที่จำกัดนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็อ่ามันติดกล้องด้วยมันจะชนกล้องล้มเนี่ยล้อหน้ากำลังจะชนกล้องล้มนะครับก็ นะครับก็ต้องเปลี่ยนแนวทางแล้วล่ะนะครับเปลี่ยนไปใช้อะไรเปลี่ยนไปใช้ไขควงด้ามตอกนะครับจากไขควงแฉกที่เป็นด้ามเหล็กธรรมดากระแทกนะครับจริงๆก็กระแทกออกอยู่หรอกนะครับแต่ในเคสนี้นะครับอ่ามันจะช้าแล้วมันจะทำให้คลิปมันยาวนะครับก็เลยต้องใช้ไขควงตอกไขควงกระแทกนี่แหละนะครับในการกระแทกออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับสำหรับใครที่ไม่มีบล็อกลมก็ต้องใช้สูตรนี้แหละนะครับส่วนคนที่มีบล็อกลมโอ้ปานนี้แล้วล่ะพี่น้องยิ่งพรวดเดี๋ยวออกนะครับถ้าบ่ออกก็คือหัวน็อตหลุด <laughs> นะครับเอาละนะครับก็ใช้สูตรนี้นะครับพี่น้องในการถอดนะครับอ่าออกอยู่พี่น้องออกอยู่ดอกนะครับบ่ยากบ่เหนือความสามารถเอาไปใส่ดอกนะครับได้อยู่นะครับถอดออกมาแล้วนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราทำการถอดออกมานะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนปลายเม็ดตุ้มนะครับสำหรับใครที่อยากจะใส่ปลายแต่งปลายสีนะครับตุ้มแบบไหนก็ใส่กันเข้าไปตามนั้นแหละตามความชอบของพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เมื่อเราถอดออกมาแล้วต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการประกอบกลับ การประกอบกลับนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี สังเกตดูนะครับ ที่ตุ้มปลายแฮนด์นะครับมันจะมี mark มีตำแหน่งมีล็อกของเขาอยู่นะครับถ้าใส่ไม่ตรงล็อกมันจะลงไม่สนิทขันน็อตไม่สุดขันน็อตไม่แน่นก็ว่ากันไปนะครับสังเกตไหมนะครับมันจะมีร่องบากอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อเราเห็นร่องบากแล้วนั่นหมายความว่าไอ้ชุดที่อยู่ชุดไส้นะครับชุดไส้ชุดเกลียวที่อยู่ภายในแฮนด์นะครับ อ่ามันจะมีเขาเรียกว่า อ่าสันนูนนะครับเราต้องเอาสันนูนตรงนั้นมาให้ตรงกันกับร่องเว้าที่ตุ้มปลายแฮนด์นะครับเราถึงจะทำการประกอบเข้าไปได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับอ่าถอดยังไงก็ประกอบอย่างนั้นแหละนะครับเมื่อเราประกอบเข้าไปนะครับเอาไขควงหมุนให้แน่นกระแทกนิดนึงนะครับมันก็อยู่แล้วถือว่าใครกลัวมันจะคายก็กาวร้อนนะครับน้ำยาล็อกเกลียวมีขายขวดละไม่กี่บาทครับใส่เข้าไปคลิปนี้จบไว้เท่านี้ครับ